สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยมาพบกับช่องสบายสไตล์ขวัญชาแนลค่ะ วันนี้น้องขวัญจะพาพี่ๆเข้าครัวกันอีกแล้ว ช่วงนี้เราจะเข้าครัวกันบ่อยหน่อยนะคะ วันนี้น้องขวัญจะพาพี่ๆเข้าครัวทำขนมดอกจอกค่ะสิ่งสำคัญในวันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือ พิมพ์ขนมดอกจอกค่ะ วันนี้น้องขวัญจะใช้พิมพ์ขนมดอกจอก พิมพ์เล็กนะคะ พิมพ์เล็กค่ะตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาทำขนมดอกจอกต้องมีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาชนะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เราเอาไว้ผสมแป้งนะคะ ส่วนตัวนี้เราเอาไว้ร่อนแป้งค่ะ ภาชนะสุดท้าย คือเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในตรงนี้แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันเนาะโอเคค่ะ วันนี้น้องขวัญก็เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วของการทำขนมดอกจอกในวันนี้น้องขวัญเตรียมส่วนผสมไว้ตรงหน้าน้องขวัญเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมที่น้องขวัญเตรียมไว้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรก เกลือ สองช้อนชา งา สี่ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แป้งอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม กะทิกระป๋องสำเร็จรูป สี่ร้อย กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชสำหรับไว้ทอด สองลิตร น้ำปูนใส เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ไข่ไก่ สามฟอง อัตราและส่วนผสมสามารถดูใต้คลิปวิดีโอได้อีกทีเพื่อความแน่ใจของทุกคนนะคะ แป้งข้าวเจ้า สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แป้งอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม เกลือ สองช้อนชา ตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม เทส่วนผสมทั้งหมด ลงในภาชนะเดียวกัน แล้วร่อนแป้งให้ส่วนผสมนี้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว หลังจากนั้นตามด้วยไข่ไก่ค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยกะทินะคะ เราคนให้เข้ากันเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ ค่อยๆใส่ เราจะแบ่งใส่สองรอบนะคะ น้ำปูนใส ส่วนผสมคนได้ที่เรียบร้อยแล้ว กลิ่นวานิลาลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ คนๆให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมงาดำลงไป สี่ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันเนาะ เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ ถ้าใครอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส สามารถหาซื้อแป้งข้าวเจ้านี้ได้ที่ร้านเอเชียนะคะ เขาจะเขียนว่า Farine de riz ค่ะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ เขาจะเขียนว่า Farine de Tapioca Farine de Tapioca หาซื้อได้เหมือนกันที่ร้านเอเชียค่ะ น้องขวัญอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส หากะทิสดไม่ได้นะคะ น้องขวัญใช้กะทิกระป๋องแบบนี้ค่ะ ยี่ห้ออร่อยดีค่ะ กะทิกระป๋องสำหรับทำขนมหวานนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ กะทิเข้มข้นดี ขั้นตอนแรกในการทำขนมดอกจอกขั้นตอนสำคัญนะคะ เอาพิมพ์ขนมดอกจอกแช่น้ำมันไว้หนึ่งคืน ก่อนที่เราจะเอามาใช้เอามาทอดขนมดอกจอกเนาะ หลังจากเราเอาแช่ไว้หนึ่งคืนแล้ว ให้เอาพิมพ์ขนมดอกจอกใส่น้ำมันแล้วเปิดไฟให้น้ำมันร้อนนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งไม่ติดพิมพ์ขนมดอกจอกค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ขนมดอกจอกน้องขวัญก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ๆคะสีสวยไหมคะ ลาไปก่อนนะคะ กับขนมดอกจอกสวยๆ ขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของน้องขวัญ ยังไงน้องขวัญฝากพี่ๆกดหัวใจ กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้น้องขวัญคนนี้ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะพัฒนาฝีมือในการตัดต่อคลิปวิดีโอให้ดีกว่านี้ให้พี่ๆได้รับชมกันอย่างสนุกเนาะ ยังไงวันนี้น้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆกันไปก่อน ไว้เจอกับน้องขวัญคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ลาก่อนค่ะ